เพื่อนๆหนาวอยู่ คะนิ่งลง หนาวอยู่เด้เพื่อนๆ นี่ แอบมาย่างออกกำลังจ้ะ นี่ น้ำใสใส ย้อนแสงทางนี้จ้ะ ย่างออกกำลังกายเด้อเพื่อนๆ เห็นไหม ย้อนแสง คะนิ่งลงจ้ะ เย็น เขาบอกหิมะจะตกภายในอาทิตย์นี้ แม่นบ่น้อ เพราะอยู่นี่มันมีแต่น้ำทะเลแม่เพื่อนๆ ก็เลยมาย่างออกกำลังกาย เห็นบ่เพื่อนๆ เนี่ยมาใกล้ๆเรือหมองนี่ไม่ใกล้ๆเรือ เรือใหญ่ มันย้อนแสง แต่เพิ่นพอย่างจังน้อยมันก็ฮ้อน เพื่อนๆย่างแล้วมันก็ฮ้อน เรือสินค้า เฮ็ดงานแล้วนวดสองคนก็เลยย่างออกกำลังกาย มื้อแลงจะไปหาพ่อใหญ่จ้ะ คือสิบ่ได้ออกง่ายดอกเป็นเดือนจ้ะ เป็นเดือน พุ่นรถปอ จักผู้ใดล้มอีกดอก รถไฟไหม้ ไฟไหม้วะ ก้อนเมฆนั่นงามงามเพื่อนๆ เห็นบ่ก้อนเมฆสีขาวๆไหมงามงาม ก้อนเมฆเด้อบ่แม่นหิมะเด้อ เมฆก้อนเมฆจ้ะเนี่ย อยู่จั่งซี้ ก้อนเมฆเด้อเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้าก้อนเมฆ เห็นบ่ ไฟไหม้อิหยัง ก้อนเมฆงามงามเพื่อนๆเบิ่งยายถ่ายเอาก้อนเมฆ อู้นสีขาว ขนาดแดดออกยังบ่เราไอออกจากปากทวนทวนอยู่เพื่อนๆจ้ะ ชินแล้วล่ะจ้ะ10 กว่าปี ถ้าพ่อใหญ่เป็นอีหยังก็คือ ก็ รอขายบ้านเนาะ ขายช้าๆหน่อยเนาะบ่ขายรวดเร็วดอกจ้ะ จัก4-5 ปียายแอดจั่งค่อยสิกลับ อยู่ก่อน เอาหลานชายมาฝึกงานก่อนจักหน่อย ความจริงก็บ่อยากกลับดอกเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่นี่ก็สบายดี ไปบ้านมันก็เฒ่าแล้วแหมจักสิไปเฮ็ดอิหยังกับเขา ไปซื้อสวนยางกรีดก็โอ้เนาะ ยายสิเฮ็ดไหวบ่เนาะ เฮ็ดบ่ไหวดอกจ้ะ มันเฒ่าแล้วเนาะ เฮ็ดคือสิบ่ไหวดอก นี่แหละเพื่อนๆจ๋า เห็นบ่เรือสินค้าจ้ะ อันนี้คือเรือสินค้าพูนตะเวนแสงจ้าเลยบัด มื้อนี้ เห็นแสงจ้าอยู่ดีๆ2-3 ชั่วโมงก็ไปแล้ว ตอนนี้ก็4-5 โมงบ้านเฮาเนาะมันเร็วก็ ช้าก็ บ้านเฮา7 ชั่วโมงอะจ้ะ นี่เห็นบ่ก้อนเมฆงามงามเพื่อนๆจ้ะ เห็นก้อนเมฆบ่ ก้อนเมฆงามงาม เห็นบ่เพื่อนๆ เชื่อยายแอดบ่ว่าที่นี่ก้อนเมฆงาม ไปจักละยายแอดมักบ่คือหมู่เนาะ เนี่ย เรือสินค้า ให้เบิ่งน้ำใสๆ เนี่ย น้ำใส เห็นบ่เพื่อนๆ นี่มีปลาบ่ นี่คือสิเป็นเรือยาง ทางพูน ก้อนเมฆแกแอดอยากได้แต่ก้อนเมฆดอกงามงาม เห็นบ่เพื่อนๆ บักอย่างงามเลย เรือสินค้าจ้า บ่แม่นเรือดำน้ำเด้อ เรือดำน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งพู้นเด้อ ที่เขาเฮ็ดเรือดำน้ำที่ยายแอดถ่ายไปดูๆนั่นน่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะจ้ะ เนาะอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งอะจ้ะ อันนี้คือเรือสินค้าจ้า โอ้แต่หม้องนี้มันงามอีหลีเนี่ยแหมมันเป็นก้อนเมฆ อากาศเย็นๆพอดีพอดีเลยเพื่อนๆ พอดีพองาม พอเหมาะเจาะ ยายพาเพื่อนๆมา ชมวิวจ้ะ เพราะว่ายายเผาเฮ็ดงานแล้วก็ยายก็มาย่างย่างแล้วก็เข้าบ้านบ่ได้อยู่ บ่อยู่บ้านตลอดเวลาจ้ะ มัน คิดฮอดพ่อใหญ่สงสารเพิ่นจ้ะ เพิ่นย่างบ่ได้แล้วเพิ่นหงุดหงิด เวลาไปเยี่ยมแล้วเพิ่นสิแบบหงุดหงิดใส่อัน พยาบาลแหม หงุดหงิดเขาบ่พาย่างเพิ่นนะ บ่ย่างก็ย่างคนเดียวก็ได้เพิ่นนะ พยาบาลบอกว่าบ่ได้ก็เครียดให้เขา ผู้เฒ่าเนาะ ถ้าแม่นเฮา80 90คือเพิ่นนี่มันก็สิยากเติบอยู่เนาะ ยายก็60แล้วเด้เพื่อนๆ มันสิจักปีก็เดี๋ยวก็เฒ่าคือเพิ่นคือกันนั่นล่ะ เพราะเฮาจั่งใดมันก็เฒ่าเนาะ เป็นบ่เฒ่า เห็นบ่ เห็นบ่ เฒ่า จั่งใดก็เฒ่า บ่ช้าบ่เร็วก็ไปคือกัน ไปสิไปหม้องเดียวกันหมดแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นอย่านินทาเลย นินทากันไปเวลาเฮาตายเขาว่าอุ้ย เวลาอยู่เหรอ จ่มให้ผู้นั้นผู้นี้ เนาะเวลาเฮาตายไปแล้วเฮาก็สิได้เว้าแต่ความดีของเฮาเนาะ อู้ยายอันนั้นอยู่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ถ้าเพิ่นอยู่ก็สิดีจั่งซั้นจั่งซี้ คิดฮอดเพิ่นเนาะ ให้เขาเว้าแบบนี้แหมโอ๊ยตายตายโลด อยู่ก็เว้าแต่พื้นคนบ่สิว่า เขาก็สิจ่มให้เฮาจั่งซี้เดะเฮาบ่รู้เรื่องก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาตายไปแล้วก็ให้เขาเว้าแต่สิ่งดีดีกับเฮาเนาะ ถ้าเขาบ่เว้าสิ่งดีก็ จักสิเฮ็ดจั่งใด เนาะเพื่อนๆ โอ้ยยายก็เว้าได้เท่านี้ล่ะเพื่อนๆจ๋า ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ นี่ยายพามาเบิ่งน้ำใสๆเด้อนี่ น้ำใสดีดีนี่ เบิ่งน้ำแหม มันเป็นน้ำทะเลเนาะเพื่อนๆ เนี่ยมันเป็นน้ำทะเล เห็นบ่ เป็นน้ำทะเล มื้อนี้บ่มีลม มันสิดีแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆก้อนเมฆงามๆเนาะก้อนเมฆอันนี้แหม นี่งามอีหลีเพื่อนๆเนี่ย เห็นบ่ รถไปทางพุ่น แอดย่างพอได้คลิป เนาะ ย่างพอได้คลิปไหม ถ้าเราบ่ย่างมันก็บ่ได้คลิปไหม เนี่ย ย่างได้ออกกำลังกายนำเพื่อนๆ ประมาณกิโลหนึ่งอะ ไปกลับ ไปกลับประมาณกิโลหนึ่ง มาก็ครึ่งกิโล ไปก็ครึ่งกิโล พอดีเลย ซุมื้อซุมื้อมันก็ขยับเขยื้อนร่างกาย ได้ อย่าเฮ็ดนี่เด้เพื่อนๆ ขยับเขยื้อนร่างกายได้สบายเลยเด้ ผู้เฒ่าก็ย่างจ้ะ เนี่ยอากาศเย็นๆ พอดีพอดีเลย เวลาเราย่างไปมันสิอุ่น เวลาเราย่างมันสิอุ่นไหมเพื่อนๆ เนี่ย เวลาเราย่างมันสิอุ่น เห็นบ่เพื่อนๆ นั่นก้อนเมฆงามงาม ก้อนเมฆกับเรือกับอันนี้งามคือหยังนี่ เรือสินค้าจ้ะ ต้องจอดอยู่นี่ พวกเขาเฮ็ดอันมาบางเทื่อมันจอดสองสามคันนี่เด้เพิ่น เรือสินค้าเรือใหญ่ อันเขาอันเฮ็ดงานเรือนี่ เขาเฮ็ด3 เดือน เขาหยุด3 เดือนเด้เพื่อนๆ เขาเฮ็ด3 เดือน เขาหยุด3 เดือนนี่ หยุดเขาก็ไปเที่ยว3 เดือน 3 เดือนเขาก็ยังได้เงินเดือน ก็ยังว่าสบายคัก พอเฒ่าแล้วออกแล้วก็มีเงินให้อีก เนี่ย พวกเฮ็ดงานเรือสบายสบาย ของกินเต็มเรืออยู่ เพราะว่าเป็นหยังยายแอดจึงฮู้แม่นบ่ คือหมู่ตาจวดเพิ่นเฮ็ดอันตอนที่ยายแอดมาใหม่ๆ 10 กว่าปีก่อน เวลาปาร์ตี้ โอ้ย ของกินเต็มเรือ บ่ว่าเค้ก บ่ว่าเนื้อ บ่ว่าหยัง เพิ่นว่าขนไป ขนไป ขนไป ขนมาเฮาก็บ่ได้กินเท่าใด เฮาก็เอามาเฉพาะกิน เนาะ พอขนมาก็ขนมาถิ่ม ผู้ลางคนขนเอา ขนเอา ขนเอาเป็นกระสอบนะ เฮ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ต้องซื้อเลยนั่นน่ะ บ่ได้ขนปานนั้นดอกเพื่อนๆ เอาแต่พอกินนี่แหละ เอาพอดีพองามนี่แหละเพื่อนๆ เนาะ เอาพอดีพองาม นี่ยายแอดชอบก้อนเมฆตรงนี้ มันงามดี สำหรับคลิปนี้ก็ยายแอดก็เฮ็ดคลิปแค่อันเท่านี้เด้อเพื่อนๆ พ้อยายแอดคลิปใหม่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ สิไปหาพ่อใหญ่จ้ะ อยู่โรงพยาบาลมื้อแลง 5 โมงจ้ะ เอาไปจำเวรหมอเขาเกะกะเนาะ ไปยามเช้าคุณหมอเขาตรวจ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายเด้อเพื่อนๆ บายบายจ้า บายบาย พ้อยายแอดคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาชมยายแอดเด้อจ้า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายแอดเด้อจ้า ยายแอดอยู่ผู้เดียวก็เหงาๆ ยายแอดพยายามสิรับลูกค้าหลายๆ มันก็บ่ไหวจ้ะ มื้อหนึ่งบ่เกินสี่คนจ้ะ ยายแอดได้เฮ็ดได้แค่นั้นจ้ะ ถ้าเกินนั้นน่ะยายแอดก็ยืนขาแข็งหมด เห็นบ่ เห็นก้อนเมฆบ่เพื่อนๆ ก้อนเมฆงามงาม งามอีหลี เนี่ย เรือสินค้า เห็นบ่เพื่อนๆ ยายแอดเฮ็ดได้แค่นี้แหละจ้า กะย่างบ่ได้ไกลจ้ะ ย่างใกล้ๆแถวๆนี้จ้ะ แถวๆบ้าน แถวๆทะเล เนาะ ย่างไกลหลายกว่านี้ก็เมื่อย เอาแต่พอดี สิได้ย่างซุมื้อเนาะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า เจอยายแอดคลิปหน้า บ๊ายบาย